อายุเท่าคุณทำงานออฟฟิศจนเงินเดือน 300,000 ยังไม่มีความสุขเลยครับ ขอความแนะนำหน่อยสาย Generalist ทำงาน Big Tech ออกมาทำเองไม่รู้ทำอะไรดี พอเรื่องที่เราลึกเรา niche เกินไปใน SME ทำให้สเกลเล็กยาก ทำงานจนเงินเดือน 300,000 ยังไม่มีความสุขเลยเหรอ ผมไม่ตอบในเรื่องว่าทำอะไรดีแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมแชร์ให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขมันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังครับ มันมาแล้วมันก็จบไป ความสุขมันเกิดแล้วมันก็ดับนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือเราอย่าไปตามหาความสุขแต่เราตามหาความเบิกบาน อาจจะลึกไปหน่อยนะ แต่ว่าจริงๆความสุขมันอาจจะเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยก็ได้ครับ เช่นเราได้ของที่เราชอบ เราได้เงินเดือน เราได้นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเราบอกว่าเราตามหาความเบิกบาน เราจะมีเป้าหมายหลากหลาย เราจะมีอะไรให้ทำหลากหลายขึ้น เช่น ออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง คุยกับคนที่เราเซฟ อะไรเงี้ย คือเราตามหาความเบิกบานในจิตใจมันจะง่ายกว่าตามหาความสุขนะครับ เพราะต่อให้เราบอกว่าเราออกมาเป็นเจ้าของกิจการ เราทำธุรกิจแล้วเราจะมีความสุข ผมก็จะบอกว่าไม่ใช่เลยครับ มันไม่ได้แปลว่าเป็นเจ้าของกิจการแล้วเราจะมีความสุขนะครับ ความสุขมันไม่ได้เกิดจากว่าเราทำอะไรอ่ะ ผมแนะนำว่าให้หาความทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเบิกบาน เราทำแล้วมันยั่งยืนดีกว่านะครับ